สวัสดีค่ะ มาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันนะคะ วันนี้แม่หมอมาช้านิดนึงนะ ติดเคสดูดวงส่วนตัวกันอยู่นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ นึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากทราบอยากรู้นะ ขอให้ออกมาใช่แล้วออกมาตรงนะคะว้ายหลุดใหญ่เลยเอาใหม่ ขอให้ออกมาใช่ออกมาตรงนะเพื่อนๆ จะเป็นเรื่องราวของใครเนาะมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาบ้างไหมคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ เป็นเพื่อนกันนานๆนะคะ โอ้ยส่องเลยนะ มาถึงเนี่ยไพ่ Hermit เกิดขึ้น ภายใต้ความที่ห่างหายกันมานานคนเก่าแน่นอนนะ เขามีการที่ มอนิเตอร์คุณอยู่นะ ถึงจะไม่ take action ก็เรียกว่าแอบส่อง ส่องมองแบบเงียบๆ อยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ อะไรอย่างเงี้ย คนที่คุณกำลังนึกถึงเขาอยู่ในเวลานี้นะคะ สีหน้าเขาดูค่อนข้างกังวลนะ มันเป็นการส่องแล้วน่าจะเหมือนกับคิดเรื่องอะไรมากๆที่เกี่ยวกับคุณ เพราะเรามาถามถึงเขานะคะ เขาค่อนข้างคิดมากคิดเยอะในเรื่องของคุณ แล้วก็มีความเจ็บปวดเกิดขึ้นในชีวิตของเขากับคนคนนี้นะ บางคนอาจจะนอนฝันร้ายเรื่องของคุณเลยก็เป็นไปได้ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ในลักษณะอย่างนี้เป็นความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น คนคนนี้เป็นคนเก่าๆในอดีตแน่ค่ะที่เกิดขึ้นกับคุณที่เคยมีความสัมพันธ์กับคุณมาก่อนในอดีตนะ เขารู้สึกผิดหรือรู้สึกผิดบาปกับคุณนี่แหละ แสดงว่าต้องเป็นทิศทางที่น่าจะเคยทำร้ายคุณมา ทางกาย บางคนอาจจะทั้งกายทั้งใจอะไรแบบเนี้ย แล้วมันเกิดการเหินห่าง เกิดการตัดจบกันออกมาแล้วในความสัมพันธ์สะบั้น ทีนี้ เขากับคุณทะเลาะกันแท้ๆห่างกันแล้วทำไมเขา มารู้สึกเจ็บปวดเอาในเวลานี้นะ ไพ่เก้าดาบที่เกิดขึ้นแม่หมอว่าคุณห่างกันมาในเกือบปีละ พลังงานในวันนี้9เดือน10เดือนขึ้นไปถึงเป็นปี บางคน9ปี10ปีก็ยังออกจากหัวกันไม่ได้เพราะอยู่ในความสัมพันธ์นานประมาณนี้นะ คนคนนี้เวลานี้เขากำลังสอดส่องเรื่องของคุณอยู่ เขาอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ออกห่างจากชีวิตของกันและกัน เขาส่องคุณ และคุณก็กำลังดูเขาเช่นกัน แต่คุณส่องผ่านไพ่นี่แหละนะ คุณก็กำลังดูเขาเช่นกันว่าทำไมอะไรเงี้ย บางทีการที่คนคนนี้นอนหลับฝันร้ายเรื่องของคุณสอดส่องเรื่องของคุณมากๆ ถ้าพวกคุณยังมีเซนส์สัมผัสถึงกันอยู่บางทีพลังงานที่เขาคิดมากคิดเยอะในเรื่องของคุณเนี่ย อาจจะมาก่อกวนคุณได้เหมือนกันนะ พลังงานแบบนี้ ลักษณะของการก่อกวนคือ ทำให้คุณต้องนึกถึงเขาอะทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้มีอะไรจะไปนึกถึงเขาเลยในเวลานี้นะ แต่ว่ามันอาจจะทำให้คุณอยู่ๆก็รู้สึกดิ่งได้ อะไรแบบนี้ค่ะในเรื่องราวของเขานะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเครียดคิดมากคิดเยอะเพราะเขาต้องการกลับมาในความสัมพันธ์ของคุณแล้วนะสิ หกไม้เท้าที่เกิดขึ้นยังไงก็เป็นความสัมพันธ์เก่าๆค่ะที่เคยอยู่ในชีวิตแล้วหลุดออกจากกันไปแล้วนะคะ มุ่งหน้ามาเลยเนี่ยมีช่อมะกอกมาด้วย อยากเอามาเหมือนกับ เริ่มต้นใหม่กับคุณทิศทางใหม่กับคุณจากประกาศข่าวดีให้คุณรับรู้อะไรต่างๆแสดงว่าคนคนนี้อาจจะไปประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างมาก็ได้นะในด้านของการใช้ชีวิตของเขา มันก็เลยเหมือนกับว่า เขากำลังประสบความสำเร็จแต่เขาเจ็บปวดที่เขาต้องออกห่างจากคุณ เขาเดาทิศทางคุณไม่ถูกเขาอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงเขาอยากรู้ลาดเลาด้วยเขาคิดว่าเขาอยากจะมุ่งหน้ากลับมาในทิศทางชีวิตของคุณนะคะ อยากมาเล่าข่าวดีอยากมาเล่าสิ่งต่างๆให้ฟังถึงประสบการณ์ต่างๆนะที่คนที่คุณมาถามถึงเนี่ยถึงประสบการณ์ต่างๆที่เขาอาจจะไปทำงานมานะคะไพ่แปดเหรียญเป็นลักษณะของคนที่ไปเรียนต่อก็ได้นะไป พอกพูนฝีมือในด้านของการทำงานหรือไปขมักเขม้นในเรื่องของการหาเม็ดเงินเม็ดทองรายได้เพื่อปลดหนี้เพื่ออะไรต่างๆแบบนี้หรือเปล่านะคะประมาณนี้ไปตั้งตัวนั่นแหละอีกความหมายหนึ่งเขาน่าจะตั้งตัวได้สำเร็จละเวลานี้ในด้านของการเงินการทองแต่สิ่งที่ขาดหายไปคือคุณความสัมพันธ์กับคุณที่มันอาจจะเกิดการเหินห่างตัดจบกันไปในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ เขาอยากวนกลับมาในชีวิตของคุณนะอยากกลับมาเล่าให้ฟังเขาเจอกับอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยแสดงว่าในอดีตพวกคุณเนี่ยเวลามีอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรแบ่งปันสารทุกข์สุขดิบ ต่างคนต่างเป็น safe zone ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยซึ่งแม่หมอมองว่าคุณน่าจะ support หัวใจเขาได้มากพอสมควร และเขาน่าจะเป็นคนที่ทำร้ายคุณโดยการตัดจบคุณไปเองไหมทำไมเป็นแบบนั้นแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นคือเขาห่างไปเพื่อเขาไปสร้างเนื้อสร้างตัว ไปปลดหนี้ปลดสินสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างงานของเขาอะนะ แต่มันก็ไม่จำเป็นต้องตัดอะถูกต้องไหมแต่ทิศทางวันนี้คือพวกคุณห่างกันไปแล้ว อยากจะกลับมาในทิศทางกับคุณและอยากจะพูดความจริงกับคุณ แสดงว่าคนคนนี้ เขารักคุณนะ เขารักคุณมากแต่ในอดีตทำไมเขาถึงได้ตัดจบคุณ ทำไมเขาถึง ไม่เคยบอกรักคุณเลย ทั้งนั้นที่ คุณอาจจะเคยรักเขาทำเพื่อเขามาตลอดเหตุผลภายใต้อันนี้จริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นเก้าดาบเกิดขึ้นคนคนนี้น่าจะมีพลังงาน dark side อะไรบางอย่างอยู่ในชีวิตของเขา หนี้สินที่เขาอาจจะมีไหมการขึ้นลงขึ้นศาลการมีคดีความอะไรติดตัวแบบเนี้ยที่มันเป็นเบื้องลึก มุม dark side ของเขาที่คุณอาจจะไม่ได้รู้แต่เขาก็ไม่เคยเล่าให้คุณฟัง แล้วคุณก็เคยทุ่มเทเคยชัดเจนให้กับเขาเคยรักเขามากๆไหม แต่สุดท้ายสิ่งที่คุณทำให้กับเขาคนคนนี้ มาวันหนึ่งเขาหันหลังให้กับคุณซะงั้น แบบงงๆ คุณไม่รู้หรอกว่าเขาหันหลังให้คุณทำไม เพราะหน้าไพ่ก็ยังไม่ได้บอกเหมือนกันว่าเขาหันหลังให้คุณทำไม แต่ที่แน่ๆเก้าดาบที่เกิดขึ้น กับ Hermit ที่เกิดขึ้นคือมันเป็นลักษณะของการสอดส่องและเจ็บปวด ซึ่งนั่น มันแสดงว่าคุณก็ต้องห่างกันออกมาแล้วในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ตอนนี้ทิศทางที่เห็นคือเขาประสบความสำเร็จกลับมาแล้ว เขาอยากจะมาพูดความจริงกับคุณบางอย่าง หนึ่งในความจริงนั้นที่เขาอยากจะพูดกับคุณ คือเขาอยากจะบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเขารักคุณมากนะ เขารักคุณเหลือเกิน อะไรแบบเนี้ย แต่มันอาจจะมีเหตุผลที่เขาต้องปิดกั้นการสื่อสารจากคุณไปนะ เก้าไม้เท้าเกิดขึ้น ปิดกั้นการสื่อสารเพราะไม่ต้องการให้คุณไปรับรู้เรื่องมุม dark side ของเขาไง คุณอาจจะเป็นคนที่ใส่ใจเขามากๆ ใส่ใจจนรู้ทุกอย่างจนเขากลัวประมาณเนี้ย แล้วเขามีมุมที่เขาบอกคุณไม่ได้อะไรแบบนี้มันเลยเกิดการเหินห่างกันไปแบบงงๆ แล้วมันสร้างรอยบาดแผลเจ็บปวดให้คุณมากๆเลย เวลาเนี้ย มันไม่ได้เล่าเรื่องของคุณเลย คุณก็น่าจะเงียบนิ่งกับเขาไปแล้ว หรือตัดจบจากเขาไปแล้วนั่นแหละ แม่หมอเห็นถึงทิศทางการเคลื่อนไหวของพลังงานฝั่งของเขา ว่าเวลาเนี้ย เขาเจ็บปวดมากเลย เขาอยากกลับมาหาคุณเหลือเกินในทิศทางของคุณน่ะ ซึ่งในอดีตอ่ะ การที่เขาเดินออกห่างจากชีวิตของคุณไปเอง และปิดกั้นคุณไปเองอ่ะ เขามีมุมบางอย่างที่เขา บอกคุณไม่ได้จริงๆอ่ะ แต่ว่าทำไมมันต้องมีอะไรต้องปิดบังกันขนาดนี้ แม่หมอก็ไม่รู้นะแต่เขาไม่ได้บอกคุณมุม dark side ของเขาเนี่ย ไม่ได้บอกเรื่องเลวร้ายแค่ไหนก็ไม่ได้บอกรู้แต่ว่าปัญหานี้เขาต้องการเคลียร์ด้วยตัวเอง เขาปิดกั้นการสื่อสารคุณไป เขาไม่ต้องการให้คุณรับรู้ในมุมนั้นของเขาอะค่ะ The Moon เกิดขึ้น ความไม่ชัดเจนเกิดขึ้น ทิศทางในอดีตคือคนคนนี้ไม่เคยชัดเจนให้คุณเลยนะ ในอดีตที่ผ่านมาตลอดเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์ คุณชัดเจนกับเขา เขาไม่เคยชัดเจนกับคุณ คุณเต็มที่กับเขา แต่เขาใช้วิธีการผลักคุณออกไปจากชีวิตอะซึ่งตอนนี้แม่หมอเห็นนะว่าคุณน่าจะออกจากชีวิตของเขาไปจริงๆแล้วล่ะ เพราะคุณนิ่งมากจริงๆอะมันออกจากพลังงานฝั่งของเขาอะ นี่ เจ็บค่ะ ถามว่าเขาสงสัยไหม เขารู้ไหมว่าครั้งนี้คุณออกจากชีวิตเขาแล้ว ทั้ง9ดาบทั้ง10ดาบมาเต็มขนาดนี้ แม่หมอรู้ค่ะว่าเขาเจ็บปวดมาก มันไม่มีอะไรเจ็บปวดเกิน10ดาบอีกแล้วสำหรับเขามันคือโลกถล่มอะนะ ที่ตอนนี้มันไม่มีคุณอีกต่อไปแล้ว คุณไม่ได้รอเขาอีกต่อไปอะ คือการที่เขาวนกลับมาในชีวิตของคุณคือก็พบแต่ความว่างเปล่าแล้วค่ะ คุณไม่ได้หยุดรอเขาอีกต่อไปแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณหลุดพ้นจากเขา คุณไม่อยากรับความเจ็บปวดนี้อีกแล้วนะคะ นี่ไงไม่ต้องพูดเยอะใบเดียวจบเลยไหมของคุณนะ คุณตัดจบค่ะกลับมาคุณก็พร้อมฟาดนะราชินีถือดาบคุณเป็นคนที่ชัดเจนหนักแน่นและมั่นคงแต่คนคนนี้ไม่เคยหนักแน่นกับคุณเลยไม่มีความชัดเจนกับคุณเลยคุณรู้สึกได้ถึงการถูกหักหลังเต็มๆอ่ะกับคนคนนี้ถ้ามันเป็นการลงทุนก็คือการลงทุนที่ขาดทุนถล่มทลายกับคนคนนี้ค่ะที่คุณเคยทำให้กับเขาในอดีตนะเพราะฉะนั้นเวลาเนี้ยคุณไม่เอาเด็ดขาดเลยคือกลับมาในสถานะไหนคุณก็ไม่เอา ถ้าลองยกดาบแบบนี้แล้วนะกลับมาเป็นเพื่อนก็ไม่เอากลับมาเป็นคนรู้จักก็ไม่เอาเพราะมันคือความ toxic อันนี้คือความรู้สึกของคุณนะ แม้ว่าเขาบอกว่าที่เขาทำมาทุกอย่างอ่ะเขาอาจจะยังไม่ได้พูดบอกคุณเลยเขายังไม่เคยพูดกับคุณเลยสักคำว่าเขารักคุณ ถามว่าคุณรู้ไหมในเวลานั้นคุณก็รู้สึกว่ารักแต่รักของคุณมันดูคลุมเครืออะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นสำหรับคุณคือคุณรำคาญจะฟังละ การที่จะวนกลับมาพลางว่าฉันรักเธอนะเรากลับมาดีกันได้ไหมสำหรับคุณคุณยกดาบมันสายไปแล้วจ้ะฉันไม่อยากฟังอะไรเลยนะแต่ทิศทางที่เห็นคือตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะคะคนคนนี้จะวนกลับมาในชีวิตของคุณนะ The Chariot เกิดขึ้น The Chariot เป็นไพ่ของการเดินทางการอยากเดินทางกลับมาเพื่อกลับมาสานสัมพันธ์ในชีวิตของคุณอีกครั้งนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในไพ่เทพคติค่ะว่าไพ่เทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ พลังงานของคุณคุณเด็ดขาดจริงคุณอาจจะมีคนอื่นเริ่มต้นใหม่ไปแล้วด้วยแหละในบางเคสบางคนนะคะมันก็เลยเหมือนกับว่า คุณออกจากความสัมพันธ์นั้นนะคุณ move on สำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นนะคุณรู้สึกว่าเมื่อฉัน move on ออกมาแล้วฉันก็ไม่อยากฟังอะไรแล้วอะเพราะตอนเวลาที่ฉันต้องการรับฟังเธอเธอไม่อยู่ เธอไม่อยู่เธอไม่ทำเธอไม่ทำอะไรเพื่อฉันเลยถึงตอนนี้จะมาพูดมาพร่ำเพื่ออะไร ฉันไม่อยากฟังแล้วอันนี้คือทิศทางของคุณในวันนี้นะคะ เขาบอกว่าในอดีตเขามีปัญหาการเงินมากเลยนะ การเงินแห้งแล้งติดขัดทำงานก็โดนขโมยผลงานไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างช่วงเวลาที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณแสดงว่าตอนนั้นที่เขามีปัญหาเรื่องของการเงินหนี้สินหรืออะไรก็ตามคุณต้องเคย support การเงินเขาด้วยใช่ไหมไม่งั้นนะคุณไม่ตัดเขาเด็ดขาดขนาดนี้เพราะทิศทางของคุณคือ คุณตัดจริงๆเลย คุณเคยทำดีกับเขาทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นวันที่คุณเดินหันหลังจากเขาคุณไม่มีอะไรติดค้างอ่ะเพราะคุณทำดีกับเขาสุดๆแล้วจริงๆอ่ะแต่เขาไม่แสดงอะไรเพื่อคุณเลยอ่ะ ตอนนี้คุณเลยรู้สึกว่าคุณไม่ได้ต้องการอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้เลยรู้สึกเหมือนกับว่า เขาอยากจะพยายามอ่ะคืออยากจะหาทางหนทางมาคุยกับคุณอ่ะถามว่าเขารับรู้ไหมว่าเวลาเนี้ยคุณจะไม่อยากรับฟังเขาอีกต่อไปแล้ว แม่หมอว่า เขารู้นะเพราะคุณเงียบจริงๆ คุณนิ่งจริงๆแม้แต่พยายามจะสื่อผ่านไพ่ออกมาล้วงใจคุณยังล้วงไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นน่ะ คนคนนี้เกิดการตื่นรู้ทันทีค่ะ ตื่นรู้ อยากพูดคุย อยากเจรจา มีความรู้สึกว่าเขานั่นแหละที่ติดค้างคุณ คนคนนี้รู้สึกติดค้างคุณทุกๆอย่าง เขาเห็นความดีเห็นทุกสิ่งที่คุณทำให้กับเขานะ ถ้าในอดีตเขาไม่เคยเห็นน่ะ ตอนนี้เห็น แต่เห็นแต่ตอนที่มันสายไปแล้ว เพราะว่าคุณออกจากชีวิตของเขาไปแล้วอะ แล้วคุณก็ไม่อยากรับฟังอะไรอีกแล้ว มันมากพอที่เกินจะรับฟัง The Star เกิดขึ้น ตัวของคุณเองในเวลานี้มีคนเข้าหาคุณเยอะแยะเลย คุณไม่จำเป็นต้องง้อเขา มีหลายๆคนให้ค่า ให้คุณค่า ให้ราคาคุณกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในเวลานี้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงของคุณเอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะ ดารานักร้องนักแสดง นักจิตวิทยาอะไรต่างๆ แม้แต่ไลฟ์สดขายของใน TikTok ก็ยังมีชื่อเสียงได้เลยคุณ เพราะฉะนั้นนะทิศทางของเพื่อนๆในวันนี้นะ เป็นคนที่ค่อนข้างโดดเด่นในแวดวงของตัวเอง ในรอบชีวิตของตัวเองก็ได้ แล้วก็มีคนที่เข้ามาหาเยอะแยะมากมายที่มาพูดคุย หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือคุณนั่นแหละ อาจจะโฟกัสกับคนรอบข้าง ที่อยู่รอบตัว อะไรแบบนี้ แต่ที่แน่ๆคือคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนสาธารณะนะ ความหมายคือคนรู้จักเยอะแล้วทุกคนเนี่ย เข้าหาคุณมีชื่อเสียงอะไรแบบนี้ คุณสามารถแก้ปัญหากับคนอื่นได้ ฮีลใจคนอื่นได้ ใครจะไม่อยากคุยกับคุณ เพราะฉะนั้นอ่ะเขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่ เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณแบบนี้ เพราะฉะนั้นทิศทางที่เขามองคุณ เพราะไพ่ Hermit มันเกิด ทิศทางที่เขามองเขาส่องคุณ ในเวลาที่เขาทำตัวเงียบๆและแอบส่องคุณอยู่ห่างๆ เขาเห็นคุณอยู่ห่างๆ เขาคิดถึงคุณมากนะ เขาอยากได้คุณคืนกลับมาอะไรแบบนี้ แต่รู้สึกว่าเหมือนคุณไกลเกินเอื้อมเหลือเกิน คุณไกลเกินเอื้อมเขาไปแล้วอะแล้วทิศทางคือในอดีตเขาก็ทำไม่ดีกับคุณเลย รู้สึกละอายใจยังไงบอกไม่ถูกอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ Tower ทันที รู้สึกว่าตายละพังจริงๆใช่ไหมความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาเป็นคนพังมันเองกับมือเลยจริงๆหรอคุณหลุดออกจากชีวิตของเขาจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยมันมีคำถามเนี้ยวนไปวนมาในหัวเขาออกจากหัวไม่ได้ก็คือไพ่เก้าดาบนี่เองนะ คำถามประมาณแบบนี้เขาผิดหรอเขาทำไม่ดีหรอ เขาจะทำยังไงให้คุณกลับมา พายเรือความคิดพายเรือวนอยู่ในอ่าง move on ไม่ได้นะคะในขณะที่พลังงานของเพื่อนๆเนี่ยนะ move on ไปแล้วนะเพื่อนๆของเราก็คงเจ็บปวดกับเขามามากพอสมควรแล้วนะคะในอดีตนะทีนี้กลายเป็นว่า เขาบอกเลยนะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นเพราะความบ้าอีโก้ความที่ชอบ คิดอะไรเกินตัวความที่ทำอะไรนึกถึงแต่ตัวเองเป็นหลักเอาผลประโยชน์เป็นตัวตั้งดึงคนอื่นมาในความสัมพันธ์สารพัดต่างๆนานา ที่เขา ทำโดยที่เขาไม่ได้ไต่ตองให้ดีอะว่ามันจะเกิดผลอะไร เป็นไปได้ค่ะว่าในอดีตคนคนนี้อาจจะคิดว่าคุณเป็นของตายก็ได้นะ เพราะคุณรักเขามากไง เมื่อก่อนคุณวิ่งตามเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางของเขาเขาก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเธอรักฉัน เธอก็ตามฉันได้อยู่แล้ว ยังไงเธอก็ต้องรอฉันอย่างเงี้ย แต่เขาไม่คิดหรอกว่า ไม่มีใครหรอกนะที่จะทนกันได้กับการกระทำของเขาแบบเนี้ย นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไปโผล่โผล่โผล่อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไม่มีความชัดเจนสักอย่าง ในขณะที่คุณเป็นพลังงานที่มั่นคงจริงจังจริงใจและคุณชัดเจนอ่ะ เขาทำร้ายคุณมากจริงๆอ่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขานั่นแหละที่เป็นตัวต้นเหตุทั้งหมด ที่เรื่องราวมันเป็นแบบนี้เพราะตัวเขานะคะ พระจันทร์เกิดขึ้น คนคนนี้ยิ่งดึกยิ่งคิดถึงคุณนะ ยิ่งดึกยิ่งคิดออกชนกันเลยเดอะมูนกับพระจันทร์ มีความรู้สึกว่าอารมณ์อ่อนไหว วันนี้เขาอาจจะดิ่งมากในเรื่องของคุณก็ได้นะ คนคนนี้อาจจะคิดมากคิดเยอะในเรื่องของคุณ เครียดเกี่ยวกับเรื่องของคุณในพื้นที่ของเขาเอง แต่ว่ามันก็บอกใครไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำเองนะคะ ในทิศทางความสัมพันธ์นี้นะ บางทีคุณอาจจะ ดิ่งตามเขาก็ได้นะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นจากพลังงานของคนคนนี้แหละค่ะ ที่เขาอาจจะเจออะไรมาที่ทำให้เขาต้องคิดมากในเรื่องของคุณอีกครั้ง แล้วพลังงานที่เขาคิดมากเครียดนอนไม่หลับเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะมันก็เหมือนสื่อมาทางคุณด้วยอะไรอย่างนี้นะ ตอนนี้ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากกลับมาแก้ไขปัญหาที่ตัวเองเป็นคนสร้างเอาไว้ ปัญหาที่เป็นปมในใจชีวิตของเขาอะค่ะ ที่เขารู้สึกว่าถ้าเขาไม่ได้กลับมาในชีวิตของคุณ เขาไม่ได้มาปลดล็อกตรงนี้ชีวิตเขาไปต่อข้างหน้าไม่ได้จริงๆ เขาติดค้างคุณ อันนี้คือทิศทางที่คนคนนี้เขารู้สึกนะ แล้วเขาก็คิดว่าเขาจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างละ ที่คุณคาดเดาไม่ได้ แล้วก็เป็นในลักษณะที่ว่าทำแล้วเขาต้องได้มีโอกาสคุยกับคุณอะไรแบบนี้ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเข้าหาคุณยากมากเต็มทีละ เพราะว่าคุณไม่สื่ออะไรถึงเขาเลย คุณนิ่งมาก บางคนปิดกั้น ปิดบล็อกการสื่อสารติดต่อไม่ได้ อะไรแบบ ประมาณอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคนนี้จะต้องมีความพยายามที่ มากเป็นพิเศษในลักษณะของการที่ ให้ได้เข้าถึงตัวคุณ หรือเขาคิดอาจจะทำอะไรให้คุณต้องยอมอะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าพูดในมุมกลับกัน คนคนนี้อาจจะรู้จุดอ่อนของคุณก็ได้นะ ว่าเขาทำยังไงให้คุณยอมใจอ่อนให้เขาอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ค่ะ แต่แม่หมอก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าเพื่อนๆจะยังใจอ่อนได้อยู่ไหม เพราะว่าเป็นราชินีถือดาบขนาดนี้แล้วค่ะ แข็งแกร่งมากเลยอะ คนคนนี้นะ ท้ายที่สุดมันจะพิสูจน์ตัวตน พิสูจน์ทุกอย่างเลยในการที่วนกลับมาในชีวิตของคุณ เพราะเขาอยากมีคุณประมาณนี้ จะเอาชนะใจกันได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับความสามารถของเขาเป็นหลัก ความจริงใจของเขาเป็นหลักแล้วค่ะ ว่าจะเอาชนะใจคุณได้อยู่ไหมนะ เพราะอย่าลืมว่าพลังงานเพื่อนๆมันเป็นแรนดอม แล้วพลังงานเพื่อนๆบางคนอาจจะมีคนอื่นๆเข้ามาให้ศึกษาในชีวิตแล้ว เพราะไพ่เดอะสตาร์ขึ้น ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีแต่คนห้อมล้อมอยากรู้จักอะไรแบบนี้ค่ะ อยากคบค้า เป็นไปได้ว่าอาจจะมีทิศทางคนใหม่ๆเข้ามาสื่อสารสัมพันธ์ในชีวิตแล้ว เขาจะเข้ามายังไงก่อนคนเก่าๆเนี่ย แม่หมอมองว่ายากเหมือนกันนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle ค่ะ ว่าไพ่ Oracle จะสรุปว่ายังไงนะคะ เขารู้สึกว่าคุณดูมีบารมีไกลเกินเอื้อมแล้วอะอันนี้คือทิศทางที่เขารู้นะ เขารู้สึกเหมือนกับก็เหมือนที่เดอะสตาร์ขึ้น เขารู้สึกว่าคุณไกลเกินเอื้อมละ แล้วคุณก็ดูสง่า มีราศีอยู่ในพื้นที่ของตัวเองผิดกับเขาเลย ผิดกับเขาเลยที่เขาเป็นเขาแบบนี้ และที่สำคัญคือ เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะกลับมาในทิศทางของคุณยังไง แอบส่องนะ แล้วก็กลับไปตั้งหลักเหมือนเดิม วนไปวนมาแบบนี้ วนเป็นลูปส่องจังแต่ไม่ทำอะไรสักอย่าง ความหมายคือแบบนั้น มีความกลัวค่ะ เรื่องของเรื่อง มีความกลัวอยู่ในใจ มีความละอายอยู่ในใจ มันก็เลยดูยังยึกยักยึกยักอยู่ในฝั่งของเขา ท้ายที่สุดคนคนนี้จะทำสำเร็จได้แหละ ในการที่จะหาเหตุวนกลับมาคุยกับคุณสักครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า อาจจะนาน อาจจะนาน เพราะว่าเขาทั้งรู้สึกละอาย ทั้งรู้สึกเสียใจ ทั้งรู้สึกผิดหวัง แต่ก็ไม่อยากสูญเสีย แล้วก็มีอีโก้อีก นั่นแหละคือตัวปัญหาหนักเลยนะ ก่อนที่เขาจะวนกลับมาเพื่อนั่นได้เขาต้องยอมรับความผิดยอมรับตัวตนเขาให้ได้ก่อน เพราะถ้าเกิดเขาไม่ยอมรับด้วยตัวเขาเอง การแก้ไขการที่จะทำอะไรมันยาก เพราะฉะนั้นแม่หมอก็เลยบอกว่าช้า แต่คนคนนี้จะยอมทำแบบนั้นแหละ ท้ายที่สุดเพราะเขาจะรู้จริง ๆ ว่าคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขา คนที่เข้ามา support เติมเต็มชีวิตเขาทุกอย่าง เป็นแต่ผู้ให้ไม่เคยได้อะไรจากคนคนนี้เลย ความสัมพันธ์ที่คุณไม่เคยได้จากเขา เขาไม่เคยทำอะไรเพื่อคุณนะ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างคือปลายทางละ ที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ไม่ว่าจะช้าแค่ไหน ทิศทางของเขา เขาเอาคุณคืนกลับแน่ ๆ ค่ะ เขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้อีกครั้ง ซึ่งเขาก็รู้ว่ามันไม่ง่าย สีดาลุยไฟเกิดขึ้นนะ Justice นั่นเองสำหรับเทพคติเขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณแล้วก็ยึดมั่นคำว่าสม่ำเสมอหรือทุกวันนั่นเอง หรือตื้อเท่านั้นที่ครองโลก เพราะคิดว่า น้ำหยดลงหินทุกวันหินยังก่อนได้เลย แล้วหัวใจของคุณเนี่ย จะเอาชนะไม่ได้หรอ ถ้าเขาจะจริงใจเข้าหาคุณอีกครั้งอะไรแบบนี้ค่ะ เขาจะกู้มันกลับคืนมาทุกอย่างด้วยตัวของเขาเอง เขาจะทนคุณได้หรือเปล่า เพราะคุณหมดความเชื่อใจเขาไปแล้ว แล้วคุณตั้งดาบซะขนาดนั้น อยู่ที่เขาแล้วค่ะ ว่าเขาจะสู้ กับความผิดของตัวเองได้ไหม จะเอาชนะใจคุณได้อีกครั้งไหม ส่วนคุณ วันนี้มันเป็นพลังงานของสาวแก่งหนุ่มแก่ง ที่ ไม่เอาละในลักษณะแบบนั้นปิดประตูตีตายเลย บางคนเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นไปแล้วประมาณนี้นะคะ ก็ จบแล้วค่ะสำหรับแรนดอมวันนี้นะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางตรงนี้นะ ดูเป็นความบันเทิงค่ะสำหรับค่ำคืนนี้บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ